สิ่งหนึ่งที่เราพบหลังจากนั้นก็คือ เอ่อมีสำนักข่าวทำสำรวจว่าประชาชนได้อ่านรัฐธรรมนูญเท่าไหร่เข้าใจว่าข่าวนี้หลายคนคงเห็นนะคะแล้วก็พบว่าทั้งประเทศเนี่ยมีผู้ ตอบคำถามว่าอ่านรัฐธรรมนูญแค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และภาคอีสานไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พูดผิดนะคะไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานไม่ได้อ่านต่ำสุดคือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในความหมายคือภาคอีสานอ่านมากที่สุดภาคพื้นที่ที่อ่านรัฐธรรมนูญน้อยที่สุดคือไม่อ่านสูงสุด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือกรุงเทพมหานคร นะคะอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดนะคะเป็นตามข่าวดังนั้นสิ่งที่ดิฉันสรุปได้สิ่งเดียวที่ดิฉันสรุปได้ในประเด็นนี้ก็คือว่าการทำประชาการทำประชามติครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเลย ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเนื้อหารัฐธรรมนูญเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของบริบทแวดล้อมในทางการเมือง ที่มีรัฐธรรมนูญเป็น องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นนะคะทีนี้ ดิฉันลองตั้งคำถามอันนี้ดูเนื่องจากว่าเราก็มีดราม่ากันเป็นเต็มไปหมดนะคะทั้งฝ่ายรับฝ่ายไม่รับอะไรก็แล้วแต่ดิฉันลองตั้งคำถามดูว่า ในประเด็นที่ฝ่ายไม่รับบอกว่ามันไม่จะไปรับได้ยังไงกลไกทุกทุกอย่างมันถูกควบคุมโดยรัฐมันไม่เปิดให้มีการประชาสัมพันธ์โต้เถียง ถ้าสมมติกลับกันว่าถ้าเปิดให้มีการโต้แย้งอย่างเสรีเป็นประชาเป็นการทำประชามติตามระบอบประชาธิปไตยอย่างมีมาตรฐานเนี่ย ผลจะเปลี่ยนไหม อันนั้นท่านต้องถามคำถามนี้จริงๆกับตัวเองนะคะว่า ถ้าเกิดกระบวนการทำประชามติครั้งนี้เปิดให้โต้เถียงอย่างเสรีให้มีนักวิชาการออกมาโต้กับกรทกรทยอมออกมาโต้ด้วยนะคะส่งอาจารย์อมรโต้กับอาจารย์พิษเนี่ย ท่านว่าผลประชามติจะเปลี่ยนไหม ดิฉันไม่แน่ใจว่า จะเปลี่ยนนะคะโหวตรับยังอาจจะสูงกว่าอยู่ดี นึกถึง Brexit Brexit เนี่ยถือว่าเป็นการทำประชามติที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลมากแบบอย่างหนึ่งแต่ Brexit ก็ทำให้หลายคน อกหักเหมือนกัน อันนี้คือกระบวนการประชามติเนี่ยนะคะ เราคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าหลายคนก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องกลไกอำนาจรัฐซึ่งดิฉันเห็นด้วยนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีหลายเหตุผล ครูกอครูขอครูคอครูงอครูจอลงพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านบอกให้โหวตแบบนี้ นำเสนอเนื้อหารัฐธรรมนูญแบบนี้คำถามคือถ้ากลไก อำนาจรัฐในลักษณะนี้ทำงานอย่างเข้มข้นได้จริงๆทำไมพื้นที่อีสานถึงโหวตไม่รับ มันคำถามคือมันเกิดอะไรในพื้นที่ของภาคอีสานหมายความว่ากลไกรัฐเหมือนกัน ใช้ ส่งผล ต่างกันในคนละพื้นที่ ดังนั้นถึงเป็นคำอธิบายสำหรับดิฉันว่ามันไม่ได้มีคำตอบชุดเดียวที่จะอธิบายได้ทั้งหมดแม้แต่กลไกรัฐที่บอกว่าเข้มข้นมากและฉันก็เชื่อว่าอีสานก็เข้มข้นมากเนี่ยทำไมในภาคอีสานถึงโหวตไม่รับและต่างจากพื้นที่อื่น นะคะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า เราสรุปอะไรได้บ้าง ดิฉันคิดว่าสิ่งที่เราสรุปไม่ควรสรุปแล้วก็สรุปไม่ได้แน่ๆก็คือว่า ในพื้นที่ภาคใต้นั้นน่ะ เสียความบริสุทธิ์ให้คุณสุเทพไปแล้ว หลายคนก็จะบอกว่าโอ้ยคุณสุเทพแย่งพื้นที่ภาคใต้มาจากคุณชวนคุณอภิสิทธิ์แล้วดิฉันคิดว่ายากที่จะอธิบายแบบนั้นนะคะดิฉันเชื่อว่าถ้ามีการเลือกตั้ง พรรคคุณสุเทพซึ่งมาแน่ๆจะร่วมกับคุณไพบูลย์หรือเปล่านั้นก็ไม่ทราบกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยฉันก็เชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังยังน่าจะได้เสียงส่วนใหญ่นะคะดังนั้นภาคใต้ การที่ภาคใต้ไม่โหวตตามคุณอภิสิทธิ์บอกอะไรกับเรา อย่างที่บอกที่ฉันไม่ได้มีข้อสรุปแต่ฉันคิดว่าภาคใต้ไม่โหวตตามคุณอภิสิทธิ์อาจจะเพราะ อาจจะชัยชนะของคุณสุเทพเหนือคุณอภิสิทธิ์อย่างสิ้นเชิงนะคะ ประเด็นที่สองคือ มีนักวิชาการบางท่านก็บอกว่านี่เป็นตัวอย่างของการที่เงินไม่เป็นปัจจัย ในการลงคะแนน นะคะเพราะนักการเมืองถูกห้ามไม่ให้เคลื่อนเคลื่อนไหวใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเเราควรจะ มีการเลือกตั้งที่ไม่มีเงินเกี่ยวข้องซึ่งฉันเห็นด้วยแน่นอนแต่คำถามเดียวกันนี้ก็เหมือนกันก็ถามว่าถ้าเงินไม่ได้เป็นปัจจัยการที่คนอีสานโหวตไม่รับ นี่คือเจตจำนงของเขาว่าไม่รับ โดยไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนที่สุดถูกไหมคะนั่นคือจุดยืนที่ชัดเจนของภาคอีสานดังนั้นประเด็นที่ใครบอกว่าภาคอีสานคือพื้นที่ของการซื้อเสียงคือพื้นที่ของคนยากจนที่เห็นเงินสำคัญกว่าในการเลือกตั้งถ้าเรารับประเด็นนี้เราก็ต้อง เลิกว่าคนอีสานว่า มีเงินเป็นปัจจัยหลักของชัยชนะในการเลือกตั้งด้วยเหมือนกัน นะคะ ในประเด็นที่สามถามว่าโดยรวมนี้จะใช้เป็นการประเมินฐานเสียง ของพรรคการเมืองได้ไหม ดิฉันคิดว่ายังมีข้อสรุปตรงนั้นได้ยากเพียงแต่ที่เราพอสรุปได้ดิฉันคิดว่าสาเหตุหนึ่งที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านเนี่ย เพราะความไม่ไว้วางใจนักการเมืองมีอยู่สูงนะอย่างที่อาจารย์สุรชาติใช้ภาพนี้มันถูกโหมกระหน่ำลงมาอย่างสาหัสไม่ใช่เฉพาะหลังการรัฐประหารครั้งนี้นะคะแต่ว่ามันมามาตลอดเวลาต่อเนื่องนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ มันทิศทางนี้ชัดเจนขึ้น ชัดเจนอย่างปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าในขณะที่แกนนำหลักของพรรคเพื่อไทยแกนนำหลักคือตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคุณชวนเองออกมาแสดงจุดยืนไม่รับร่าง ก่อนวันประชามติหนึ่งวัน นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาแสดงจุดยืนรับร่าง นี่คือการประทะกันของ ผู้ชี้นำความคิด ที่มีพลังที่สุดณวันนี้นะคะแต่ผลออกมาว่า ไม่รับร่างซึ่งสวนกับแกนนำทางการเมืองอันนี้ต้องบอกได้ว่าพลังของการชี้นำเนี่ยของพรรคการเมืองเนี่ยมันลดลงอย่างน้อยประเด็นนี้พอจะบอกได้ว่า พรรคการเมือง เอ่อลด บารมีในการชี้นำของสังคมลงไปพอสมควรซึ่งคงจะส่งผลต่อให้พรรคต้องต้องปรับตัวพอสมควรนะคะ ดิฉันคิดว่าสิ่งที่เขาคุมได้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะกลไกอำนาจรัฐแต่เขาคุมสารที่ส่งถึงประชาชนด้วย มันผ่านกระบวนการ คิดพิจารณากลั่นกรองอย่างค่อนข้าง ถี่ถ้วนและยาวนานและสารนี้ไม่ได้มีสารเดียวอย่างเช่นสารที่ส่งไปยังพื้นที่ชนบทในหน่วยต่างๆห่างไกลเนี่ยก็คือจะเป็นสารถ้า รับจะมีการเลือกตั้งนะคะมีภาพของทหารลงไปช่วยชาวนาทำนา นะคะมีสารเรื่องของการพยายามกระจายรายได้คือสารเหล่านี้มีหลายชุดและถูกส่งไป ใน target group หรือกลุ่มเป้าหมาย ที่ตรงและมีประสิทธิภาพนะคะนี่คือการใช้กลไกรัฐในแนวดิ่งผ่านผู้ใหญ่บ้านกำนันคุณกคุณขอคุณงอไป คือความสงบเรียบร้อย สารตรงนี้ก็ส่งภายใต้การควบคุมสื่อกระแสหลักทั้งหลาย นะดังนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่การควบคุมกลไกอำนาจรัฐแต่มันคือการเลือกคัดสารอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพและรัฐไทยทำ แบบนี้มาได้ตลอดทีนี้ประเด็นอย่างนี้เราจะจะคิดอะไรได้กับมันดิฉันคิดว่า จริงๆแล้วดิฉันเป็นคนที่เคยประกาศจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ เพราะมันไม่มีความหมาย ต่างประเทศเขาก็ไม่ทำกันยกเว้นประเทศอย่างอียิปต์ เพราะว่ามันไม่มีทางที่คนจะเข้าใจรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วเข้าใจนอกเหนือจากไม่อ่านแล้วเนี่ยยังไม่ไม่สามารถเข้าใจผลของมันที่จะตามมาด้วยซึ่งไม่ใช่ความผิดของประชาชน มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าจะทำประชามติให้ทำเป็นรายมาตรา ประเด็นสำคัญสำคัญทำมาเลยนะคะอย่างโอเคประเด็นเรื่องให้ รัฐสภาโหวตนายกรัฐมนตรีอย่างนี้แต่คุณต้องตั้งคำถามที่ไม่ ซ่อนเล่ห์เหลี่ยมหรือกลเอาไว้ด้วยการถามว่าให้รัฐสภาโหวตประชาชนทั่วไปก็เข้าใจว่าปกติรัฐสภาก็เป็นคนโหวตนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าดิฉันก็ยังถามตัวเองว่าต่อให้แก้คำว่ารัฐสภาเป็นให้สวโหวตเนี่ยก็อาจจะผ่านอยู่ดีนะคะเพราะว่ากลไกทั้งหลายเนี่ยมันมันถูก Control ไว้ไว้ทั้งหมดนะคะแต่ดิฉันคิดว่าถ้าให้มีการทำประชามติอีกภายใต้สภาพสังคมแบบนี้โอกาสที่การทำประชามติครั้งหน้าก็จะผ่านก็จะผ่าน อย่าลืมว่า สิ่งที่มันบอกเราก็คือว่าคือโลกเราเนี่ยมันหมุนไปด้วยแรงเหวี่ยงซึ่งทุกวันนี้แรงเหวี่ยงมันมันไปเร็วมากภายใต้โลกาภิวัตน์ภายใต้เทคโนโลยีทั้งหลายมันมีกลุ่มคนที่หมุนไปพร้อมกับแรงเหวี่ยงความเร็วของโลกแต่มันมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งหรือหลายๆกลุ่มที่ไปไม่ได้ในในจังหวะเดียวกัน นะคะดังนั้นเราถึงงงว่าข้อมูลเหล่านี้มันเปิดออกมาเราก็น่าจะรู้ว่าผลของรัฐธรรมนูญใช้จะเป็นยังไงทำไมพวกคุณยังโหวตรับอยู่เพราะว่าแรงเหวี่ยงที่แต่ละคนถูกเหวี่ยงไปเนี่ยมันมันไม่เท่ากันและนั่นคือสิ่งที่มันมันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปอีกไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยนะคะ Brexit ก็เป็นตัวบอกว่า มุมมองของคนในประเด็นหลักๆเนี่ยมันจะยิ่งห่างกันมากขึ้นมันจะสร้างความงุนงงกับคนที่ถูกเหวี่ยงไปตามความเร็วของโลกกับคนที่ยังอยู่ข้างหลังซึ่งไม่ใช่ความผิดของใครแต่คำถามคือเราจะทำความเข้าใจกับสังคมที่มีเนื้อเป็นอนุรักษ์นิยมค่อนข้างสูงได้อย่างไร ประเด็นตรงนี้ขอย้ำตรงนี้ค่ะคือสังคมไทยเป็นสังคมที่มีความอนุรักษ์นิยมค่อนข้างสูงมีวัฒนธรรมทางการเมืองที่ยอมตาม submissive ดังนั้นไม่ว่าจะทำประชามติกี่ครั้งการยอมตามอำนาจรัฐไม่ว่าจะอำนาจรัฐใดที่อยู่ในขณะนั้นจะสูงมาก โอกาสที่การทำประชามติทุกครั้งจะผ่านจะมีสูงมากเพราะมันเป็นวัฒนธรรมแบบ ยอมตาม ไม่ว่าคุณจะให้ข้อมูลโต้แย้งยังไงก็ตามนะคะจะมีประชากรพลเมืองไทยที่เป็นอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วที่ต้องการรักษาสถานภาพเดิมความมั่นคงความมีระเบียบเรียบร้อยก็จะยอมจำนนต่ออำนาจรัฐนี้เป็นประเด็นทีนี้สุดท้ายก็คือจะชวนมอง ทิศทางของอนาคต เราทราบอยู่แล้วว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันออกมาประกาศตั้งพรรคการเมือง ในประเด็นนั้นคงคงยังไม่ต้องวิเคราะห์อะไรนะคะ แต่สิ่งที่น่าจับตามองก็คือขออนุญาต การสิ่งที่น่าจับตามองคือพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ตอนนี้มีข่าวว่าจะมีการ set zero set zero คืออะไร set zero ก็คือการล้างการจดทะเบียนพรรคการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบัน ให้มาจดทะเบียนพรรคการเมืองใหม่ ปรากฏการณ์นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ set zero ถ้า set zero นะคะดิฉันยังไม่มั่นใจว่าทางกรทจะเอายังไง แต่เมื่อ set zero ก็คือให้พรบให้พรรคการเมืองทั้งหมด หมดความเป็นพรรคการเมือง จุดนั้นคือการปลดล็อก นักการเมืองเดิมทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องหาพรรคสังกัดใหม่ นึกภาพออกไหมคะพอทุกคนต้องหาพรรคสังกัดใหม่ ก็จะเกิดพรรคเหล่านี้มารองรับ ดังนั้นหลังจากนี้การย้ายพรรคจะทำได้อย่างง่ายดายเข้มข้นคือมันไม่ต้องไปลาออกจากพรรคเดิมหรอกก็คือเราไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคอยู่แล้วเราก็ต้องหาพรรคสังกัดใหม่นะคะดังนั้นคำทำนายในเรื่องนี้ประเด็นนี้ที่ฉันคิดว่าน่าจะพอบอกได้ก็คือจะเกิดพรรคการเมืองเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะพรรคขนาดเล็กขนาดกลางโดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องอยากเป็นพรรคใหญ่ได้เสียงข้างมากด้วยซ้ำตัวอย่างพรรคของคุณไพบูลย์เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาเป็นอันดับหนึ่งได้สสเขตคือรวบรวมสสรวบรวมคะแนน เขตที่เป็นอันดับสองอันดับสามก็จะมารวมกันกลายเป็นคะแนนบัญชีรายชื่อของพรรคแล้วก็จะกลายเป็นคะแนนสสของพรรคโดยไม่จำเป็นต้องชนะที่หนึ่งในเขต นะคะถ้ารวมพรรคเหล่านี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสียง บวกกับสวสองร้อยห้าสิบ นั่นคือที่มาของรัฐบาลนะคะนี่คือแนวโน้มที่ต้องจับตามองถ้าโดยส่วนตัวดิฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้อง set zero หรือให้พรรคหมดสภาพการเป็นพรรคไปเพราะนั่นจะหมายถึงการที่สมาชิกพรรค รวมถึงประชาชนทั้งหลายที่เป็นสมาชิกพรรคอยู่เนี่ย หายไปด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดปรากฏการณ์แบบนั้นก็ แนวโน้มก็คงจะจะเป็นแบบนั้นประเด็นสุดท้ายก็คือดิฉันคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ พรรคสวอย่างที่บอกนะคะจับมือกับพรรคคุณสุเทพ อาจจะต้องอาศัยพรรคประชาธิปัตย์ด้วยถึงจะตั้งรัฐบาลได้ นั่นก็เป็นแนวทางหนึ่งนะคะแต่สิ่งที่ฉันอยากเห็นมากกว่าคือ พรรคใหญ่สองพรรค จับมือกัน นั่นจะเป็นทางเดียวที่จะเปลี่ยนทิศทางการเมืองไทย ในส่วนของสถาบันทางการเมืองได้